ไม่ เดี๋ยวมันมีที่บน
ฮัลโหล โอ้ ไม่ก็บ่เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเฮาจอดแล้วให้มีหม่องเปิดประตูออกเลยเด้อ ก็สิได้บ่ได้
หาที่จอดยากครับ
ออกมาง่ายๆ นะครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับ ที่เลอะชาวรถดำทุกท่านที่มาแล้วนะ ลูกๆ หลานๆ ที่มาแล้ว ถ้าต้องการหิวน้ำก็เชิญทางคณะกรรมการเฮาตั้งเรียงรายไว้ใต้ถุน โล
รอบเร็ว
โอ้ ไม่
อ๋อ เพราะว่าดา
ไม่ก็ได้เนาะ แล้วทั้ง
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็รถทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆ ครับ ผมที่ขอนำเรียนให้กำหนดการพอได้พี่น้องได้รับทราบนะครับ หลังจากเฮาได้นำอุปกรณ์ที่เป็นของที่ถวายหินปูนทรายมาถึงแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็สิเข้ามาร่วมกันถวายนะครับ หลังจากนั้นก็ถวายแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกัน ร่วมรับประทานอาหารแล้วก็สิมีการแนะนำประธานผู้นำทีมในคณะต่างๆ ขึ้นบนเวที ทางพี่น้องที่เคารพแล้วก็กินข้าวได้ตามอัธยาศัยนะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่มาก่อนแล้วมาถึงแล้ว ถ้าหิวน้ำหิวท่าทางคณะเฮาก็ได้จัดเตรียมไว้อยู่นี่เด้อ ลูกๆ หลานๆ ก็ได้ เอามารับได้เลย พวกมีพวกน้ำดื่ม แล้วก็พวกน้ำอัดลมนะครับ ไปเชิญมาเลยนะครับ จัดเรียงระดับรถดำให้ กะว่าจอดได้เลยครับ ทางด้านทิศใต้ของเฮาก็มีโอกาสจอดได้อยู่นะครับ ถ้าเต็มแล้วทางนี้ก็ทางทิศใต้ก็จอดได้อยู่นะครับ เพราะว่าผ่านรถเฮามาหลายคัน พอทางนี้มันต้องไว้ที่โล่งไว้สำหรับจะให้ได้ทั้งรถดำด้านทิศใต้ทางพระอุโบสถได้จอดได้อยู่เด้อนะครับ จอดได้เรียง หลังจากจอดนี่ก็มันเต็มแล้ว เฮาก็จั่งเข้าในวัดนะครับ เฮาสิได้เวลาถ่ายภาพ เฮาสิได้สวยๆ นะครับ รถเก่าเฮามาเรียงระดับเลยนะครับ เพิ่นเอาหัวเอาท้ายชนกันไว้ถ่าเรียงระดับจังซั่นแหละเนาะนะครับ ให้เฮ็ดเรียงระดับกันดีๆ เราก็สิได้จอดได้หลายคัน เวลาเฮาถ่ายรูปมันก็สิออกมาอย่างสวยงามนะครับ สำหรับน้ำดื่มเด้อพี่น้องนะครับ เชิญทางนี้เลยนะครับ ลูกๆ หลานๆ รถดำทั้งหลายที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับ มารับ มาพักผ่อนตามอัธยาศัย มาเอาน้ำเอาท่าเย็นๆ กินให้เจ้ามีแฮงซะก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจัดเองแน่นอน
หาที่จอดยาก
ครับ ทางด้านทิศใต้ของเขาก็เต็มแล้วเขาก็ตั้งที่ขอความระครไปจัดบริเวณหน้าวัดภายในวัดของเขาก็มีโอกาสอยู่นะครับ หน้าวัดก็มีสถานที่กว้างขวางแต่ว่าอยากให้จอดอยู่ทั้งนี้ให้มันเต็มซะก่อนแล้วเขาถ่ายภาพถ่ายหยังก็จะได้ สวยงามนะครับขณะนี้ก็กำลังปูนอยู่ครับตอนนี้ปูนกำลังลงอยู่ ทรายก็มาเรื่อยๆหินก็มาเรื่อยๆนะครับ คาดว่ารถร่วมบริการทางนี้ก็มามากมายพอสมควรนะครับ จะได้ก็ขอขอบคุณลูกๆหลานๆพานน้องเฮาซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์อีกคณะหนึ่งนะครับอันนี้วัดที่7ของเฮาก็ได้รับความอุปถัมภ์คำชูจากคณะรถดำ
ยังเหลืออีกเยอะ
ด้วยวัสดุอุปกรณ์หินปูนทรายนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของเฮาก็จะได้สร้างต่อไป
ไปครับจุดประสงค์สร้างอุโบสถครับเนี่ย
โอกาสข้างหน้าถ้าว่ารวมกันทั้งสี่แล้วก็คงสิ ซอยสร้างซอยแปลงให้มันแล้ว เพราะว่าพระอุโบสถของเฮาก็ได้ก่อสร้างมาแล้ว ตั้งแต่ปี56นะครับปี56ลงมาปีนี้ก็65แล้วก็ที่ร่วม10
ทางมันแคบ
ปีมาแล้วนะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วที่พวกเข้าได้ ลูกหลานโดยนำทีมโดย อุเทนนะครับอุเทนโอริโอนะครับซึ่งเป็นสายบุญเป็นองค์อุปถัมภ์คำชูมาวัดเฮามาตลอดนะครับเพิ่นเห็นความทุกข์ความยากการก่อสร้างของเฮาบ่มีทุนทรัพย์เพิ่นก็ได้รวบรวมคณะรถดำที่เคยไปเคยมาเพราะว่าเป็นผู้มีใจจิตกุศลนะครับ ร่วมกันบริจาคทุกๆปีเพื่อว่าเป็น
รถคันนี้ซื้อมาใหม่บ่รถคันนี้
ฮะ
สร้าง
รถคันนี้ซ้ำต่อใหม่บ่นะรถคันนี้
บุญสร้างกุศลไว้ให้กิจการเจ้าของ
ครับ
น่าจะแม่นรถยังใหม่ๆอยู่รถคันนี้
ลำๆรวยๆนะครับ ฉะนั้นเพิ่นก็เลยมาว่าวัดศรีพัฒนารามของเฮาหรือวัดน้อยนี่ล่ะ
นาที
น่าจะต่อใหม่นะผมว่า
ก็ยังขาดแคลนในส่วนที่ก่อสร้างมากมายเชิญเลยครับเชิญเลยนั่งตามอัธยาศัยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อไหม
มานั่งตามอัธยาศัยเลยครับนั่งจุดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเฮาบ่ต้องไป ยืนถ่าดอกเชิญเลยท่านคณะที่ทีมงานที่เฮาทั้งหลายทั้งปวงที่มารวมกันนะ
แม่ก็รถแห่เพิ่นหลายมาเนี่ยคือเสีย
ลูกหลานก็มานั่งท่านดีเลยคณะเฮาเข้ากันนั่งแล้วเดี๋ยวนี้น้ำกินน้ำดื่มนะครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยนะครับ
หลาย น้ำโอ้โทษ
โต๊ะของเฮาว่างๆนะครับโต๊ะว่างๆมา
น้ำฝนน้ำซิ่งอยู่ใส่
คนน้ำซิ่งนั่งอยู่เพิ่นครับเพิ่นข้างใน
เลยลูกหลาน มารวมกันมาอยู่พี่นะครับมา
อ ยู่ศรีสะเกษร้อยเอ็ด
อยู่ยโสครับ
นี่
โอ้ยโส
น้ำดื่ม
มาไกลเนาะ
บ่ว่าที่น้ำเปล่าน้ำ
ผมก็มายโสกัน
อัดลมของเฮาก็จัดเตรียมไว้
อ๋อมายโสกัน
ก็บ้านเพิ่นสิไปว่าบ้านผมอยู่
ทาแล้วเชิญทุกท่านเลยเด้อ
อ๋อครับ
นะครับเชิญมาเลยถ้าผู้ใดเสร็จแล้วผู้ใดเก็บ
บ้านน้ำฝนประมาณ100กว่าโลครับวันนี้
รถจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชิญ
ครับ
ผมก็ 89 กิโล
เขาโต๊ะเลยลูกหลาน
100 กว่าโล
มักจุดไหนเลือกเอาเลยลูกมักจุดไหน เข้าไปเลยนะครับ ทางคณะกำลัง ลงอุปกรณ์อยู่ยังว่าท่านเรียบร้อยหลังจากเฮาลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ความพร้อมของคณะเฮามาเบิดสุขโคตรสู่ผู้น้ำแล้วกสิ
ช่วงลง ทราย กับหินโอ้หิน
นี่การ
เหลือ10 ล้อ
ถวายนะครับ
หินคือรถเดียวรถ
บัด
ถวายเป็นการสงฆ์
หินคือคันเดียวหิน
วัสดุอุปกรณ์เพราะว่าหินปูน
เลยทรายเยอะ
ได้เยอะ
ทรายนะครับมาเพื่อว่าจะเป็นก่อสร้างพระอุโบสถในครั้งนี้
ส่วนมากก็ จะเหลือแต่งานก่อครับ
นะครับทางคณะ
หินน่า
เพิ่นก็ได้จัดเตรียมมามากมายพอสมควร
จะไม่ค่อยได้ใช้นะน่าจะเหลือแต่งานก่อ
งานก่อเอาทราย
นะครับ
ผนัง
ตอนนี้ก็
ทรายครับ
หลังจากนั้นเขาก็จะร่วมรับประทานอาหารกัน
อิฐ ทรายอิฐปูน
แล้วก็ มีดนตรี
หลาย
ท่อให้พี่น้องได้ สนุกสนานกันเป็นทีพ่อแซวนะครับ
ว่าสีแล้วเป็นหลังนี่ผมว่า
ครับ
หลังจากทำบุญแล้วเขาอิ่มบุญแล้วเขา
หลังนี้กว่าจะเสร็จเป็น 10 ล้านนะ
10 ล้าน
ก็มาอิ่มในร่างกายเขาก็ได้มี
ประมาณ10 ล้านขึ้น
10 ล้าน
การ สนุกสนานเปิดเพลินเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อ
ผมขับ2 ชั่วโมง
ทำบุญร่วมกันจิตใจเฮาใจเบิกบาน
จากสุรินทร์มานี่
แล้วก็มีเพลงคลอ
2 ชั่วโมง
เพราะให้พี่น้องได้รับฟังในมื้อนี้นะครับ
โอ้
เชิญเลยนะครับใจด้านทิศใต้ของเฮาก็ยังอีก
อยู่สุรินทร์อยู่อำเภออะไรครับพี่สุรินทร์
ฮะ
คงจะได้หลายขั้นอยู่
อยู่อำเภออะไรครับสุรินทร์
ที่ขอรับ
นะครับ
ที่ขอ
แต่หลังจากเต็มแล้ว
ครับ
ที่ขอไม่ไกล
และเต็มแล้วก็ขอความว่าหน้าเขาวัดนะครับสถานที่เฮายัง
ครับ ขึ้นรถชั่วโมงกว่า
บ้านน้าสะใภ้ผมอยู่กาบเชิง
ทั้งหน้าวัดของเฮา ด้าน
ติดชายแดนเลย
หลวงปู่โตโมตมาก็ยังว่างๆอยู่นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่เราเดี๋ยวจังน้อยลงปูนก็เสร็จแล้วนะครับปูนก็เสร็จแล้วอันนี้ใช่กันลำเลียงกันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเฮาพี่น้องชาววัดน้อยคณะกรรมการเองซึ่งผมในนามตัวแทนขอขอบคุณลูกหลานไว้ณโอกาสนี้แต่ปีหน้าฟ้าไม่ถ้ามีโอกาสนะครับจะขอ
ก็ขบวนอีกยาวเลยครับ รถดำเกือบ 40 คัน
ความอนุเคราะห์นะครับ
นะครับ
ซอยให้พ
เสียงสามช่ามาแล้ว
ี่น้องรถดำเฮาซอยเหลือเกื้อกูลอีกอยู่
เก้าเสียงมาแล้วครับเก้าเสียงมาแล้วครับ
นะครับเพราะว่าทางเฮาก็เป็นวัดที่ยังบอกมีความเจริญรุ่งเรืองกันพอปานไหนกาใจแรงจิตแรงใจจากพี่น้องนี่ล่ะ
เสียงดังมาก เก้าเสียงมาแล้วเก้าเสียง
ขอมาร่วมกันเชิญเลยครับ
โอ้
นะครับ
สุดยอดดีเลยครับพี่น้อง เอก้า270
สามช่าสามช่า
สุดยอดเสียง เก้าเสียงครับ
ให้ รถดำรถถอยมากเขามาทั้งพี่เลยก็ได้นะครับ
15,000
เขาว่าพี่เลยก็ได้
วันนี้ เด็ด ในงานเด็ดในงานเด็ดในงาน เด็ดในงานครับเด็ดในงาน
ถอยตรงกันมาเลยนะครับ ให้พี่น้องที่ยังว่าอะไรเท่รถดำที่ยังว่าเท่แลนผ่านหนามาเลยนะครับ เดี๋ยวเขาเท่แล้วจอดไว้ก่ นค่อยๆออกไปนะครับ
เฟซบุ๊ก เอสหาผมเนี่ยทอง สมชาย
แล่นผ่านเข้ามาก่อนเดี๋ยวรถนั่นที่รถเป้าถอยออกมาก่อนให้รถหนักเข้าไปก่อนครับ ถอยเข้ามาถอยเข้ามา รถหนักแล่นเข้าไปเลยครับรถเป้าก็จะได้ออกไปนะครับรถเป้าก็จะได้ ขวาถอยตรงเข้ามาเลยนะครับ
โอ้ดึงเชือกเอา <laughs> แกร
ตอนนี้รถเป้าออกได้แล้วครับจะเชิญ เดี๋ยวครับรอสักครู่รอสักครู่เด้อ รถ
รถนี่ล้อ
ถอยตรงมาเลยครับตรงมาเลยตรงมาเลยนะครับ
เดี๋ยว
ขวานิดนึงขวานิดนึง ตรงมาเลยตรงมาเลย โอเคนำเลย
ล้อมากเลยกันเนี่ย
นะครับ <laughs> บัดนี้เขายัง เขาเปลี่ยนด้านไปเทหนาพ่นก็ได้บัดนี้เพราะว่ามันสิบ่มีโอกาสได้สนุกสนานหนาห้าน <laughs> แต่นี่เหลืออีกหลายบันไดบ่ โอ้ก็เขาก็สิ
สายจวด
โอ้ โอ้ <laughs> จะต้องจัดระเบียบแล้วก็สิจังได้ถอยเข้าไปพ่นเนาะ <laughs> ครับ รถเต็มเข้ามาเลยครับนี่ถอยมาเลยครับครับด้านทิศใต้ถ้าเต็มแล้วนะครับด้านทิศใต้ถ้าจอดรถเต็มแล้วก็ อยู่ทางแลนเข่าประตูโขงเลี้ยวขวาเข้าไปประตูโขงนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับ
ฮอนฮอนโอเบา บันฝุ่น3 เมตร
ยังบันก็ปั๊มลมบันลมเบิด
มาฝุ่น
รู้สึกว่าสติ๊กเกอร์ตี